น้ำตาลพิจักขณา โพสต์ภาพนี้ หวานใจไผ่ พาทิศรีบเข้ามาแซว คนวงการบันเทิงยังคงเดินหน้าทำความดีช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักแสดงมากฝีมือน้ำตาลพิจักขณา ขอแท็กทีมเพื่อนซี้แจ็คกี้ไลฟ์สดช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าขายของเพื่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดสาวน้ำตาลได้ออกมาอัปเดตยอดขายทั้งหมด โดยโพสต์ภาพสุดน่ารักพร้อมแคปชั่นว่า มาช้าแต่มานะ เมื่อวานสนุกมากๆเลย ตอนนี้กำลังรวบรวมยอดจากการขายของช่วยร้านค้าอยู่นะคะ แม่ค้ามือใหม่ให้อภัยหนูๆหน่อยนะ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตหลุดโฟกัส ก็คงจะเป็นภาพที่เจ้าตัวโพสต์นี่ละจ้ะ ทั้งมีความสวย ความน่ารัก สดใส เสิร์ฟพร้อมคู่ดอกไม้ในมือ แบบว่าลงตัวสุดๆ เรียกว่าสวยทั้งภายในภายนอกจริงๆจ้า ซึ่งงานนี้หวานใจอย่างหนุ่มไผ่ พาทิศก็ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ผมนี่ยอมเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมยังชมอีกว่า น่ารักมาก มือใหม่ขายของดีมาก เป็นการขายที่สนุกมากและ